มึงคิดว่าพวกมึงจะได้โชว์กันไหม
อ่าตอบแม่
แล้วเมื่อกี้ดูถ้าเกิดมึงอ่ะ ให้กูไปเอาเงินกูก็ไม่กล้าเอาเงิน เพราะมึงก็ไม่ได้เงินกัน แล้วให้กูดูแลชุดเมื่อกี้หรอว่าชุดจะเรียบร้อยกูจะเอาชุดไปครบไหมอ่ะ แล้วให้กูเก็บขยะมึงคิดว่าหนอนจะไม่ขึ้น แล้วเห็นห้องใหญ่วะหน้าที่เวรเก็บห้องให้กูเก็บห้องคิดว่าแมงสาบจะตาย
ได้ยินหรือยังคะ นี่คือสันดานของนางโชว์คนหนึ่ง
อย่างน้อยกรอกน้ำมึงไม่ไหวกันมึงก็ยังไปหาน้ำกินกันได้ไม่เยี่ยม
มันขอจองกอกน้ำแต่วันดีคืนดีมันขี้เกียจไปกดน้ำคุณคิดดูสิครับว่าน้ำที่มันกรอกจะเป็นน้ำอะไร กูว่าน้ำกอก แล้วคุณล่ะคะว่าน้ำอะไร
ส่งคำตอบมาได้ที่
ส่งคำตอบมาที่
สองสามสองแปดสองหนึ่งสามแปดเราก็แผ่ห้าสองสองสองตอนสิบห้าแฝงบางกะปิ
หรือส่งเอส
เพ
เอ็ม เอส ที่เท่าไหร่คะ
ไอ้นี่จะส่งมานะคะกด วี หนึ่ง
ทายกันสิว่า
วีหนึ่งน้ำซอส
ทายกันสิว่าคุณจุงสตาร์แดนถ้าขี้เกียจวันดีคืนดีขี้เกียจไปกรอกน้ำคุณจุงจะเอาน้ำอะไรกรอกให้ บรรดาแดนเซอร์และทีมงานกินคะ กอไก่ น้ำประปา สอง น้ำประปาวงเล็บสุดารัตน์บอกกินได้ แต่สุดารัตน์เลิกเป็นรัฐมนตรีมานานแล้วนะคะ สองน้ำฝนที่ไปตกจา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 กทุกวันอีจุงรองก็ทำมังเอาไว้ สาม ตอนนี้ห้องน้ำข้างล่างเนี่ยชักโครกพังอยู่ นั่นแหละค่ะคือเป้าหมายที่หนึ่งของอีจุง เพียงแค่มันปิดฝาแล้วน้ำในชักโครกก็จะพุ่งออกมามันก็ ฝาขวดไปกรอก คุณเตรียมตัวนะคะถ้ามันได้กรอกน้ำคุณก็จะได้พบกับสิ่งที่ดีๆอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้
ลอง ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะทีมงาน Star Dance เอ่อร่วมด้วยน้องบิ๊กนะคะต้องขอลาไปก่อน
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนก่อน
ขอความผู้สนับสนุนรายการนะคะ Pizza Hut
นะ
Pizza Company หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะคะ โทรมานะคะ
ทำไม
แต่งหน้าโดยเครื่องสำอางบาจาน้ำดื่มคริสตัล
ใช่ใช่ ได้
แล้วก็ซอสพริกไฮนะคะแล้วก็เครื่องดื่มเป๊ปซี่
ดอกไม้สวยๆจ้า
จอย
ดอกไม้สวยๆ